คนที่ตัดจบกับคุณไปเขามีเกณฑ์ที่จะกลับมาคืนดีกับคุณไหม เรามาถามพลังงานไพ่กันนะทุกคนเป็นดวงแรนดอมนะเป็นดวงโดยรวมคนที่ตัดจบกับคุณไปแล้ว เขามีเกณฑ์ที่จะหวนกลับมาคืนหาคุณไหม เป็นดวงแรนดอมนะทุกคนเป็นดวงโดยรวมนะ ถ้าเป็นชาติ ก็น้อมมาถ้าไม่ใช่ก็ผ่านนะทุกคน คนที่ตัดจบคนที่หันหลังให้คุณไป เขาจะกลับมาหาคุณไหม เป็นพลังงานโดยรวมนะ ขอห้าไปนะ คนที่ตัดจบกับคุณไปเขามีเกณฑ์ที่จะกลับมาคืนดีกับคุณไหม เป็นดวงแรนดอมนะเป็นเรื่องจริงของลูก ดวงที่มาดูดวงบ่อยๆนะทุกคนนี่เป็นเรื่องจริงของลูกดวงทุกๆครั้งที่ดู ราศีพฤษภกับมังกรนะคนคนนี้ ใต้สำรับราศีพฤษภกับมังกร The Devil เขาคนนี้ เขา จากไปโดยไปมีมือที่สามนะทุกคน คนนี้ได้เดินหันหลังให้คุณไปโดยที่ไปมีอีกคนหนึ่งนะ The Devil เขาจากคุณไปโดยไปมีมือที่สามนะคนคนนี้ เป็นคนที่ไม่ค่อยตรงไปตรงมานะคนนี้เจ็ดดาบ เป็นคนมีความลับลมคมในนะคนคนนี้มีแอบซ่อนสิ่งบางอย่างไว้หลัง โดยที่ไม่ให้คุณรู้หรือบางครั้งพูดกับคุณไม่หมดนะคนคนนี้เป็นคนที่มีความลับลมคมในเป็นคนที่ไม่ตรงไปตรงมานะคือคนคนนี้ Wheel of Fortune คุณสองคนมีโอกาสวาสนาที่จะกลับมาเจอกันอีกนะ โชคชะตาของคุณได้วนจะกลับมาเจอกัน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะ The Strength คุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆนะคนคนนี้คุณเก่งจริงๆคุณมีความสามารถหลายด้านคุณสามารถควบคุมทุกสิ่งอย่างคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง The Strength เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ มีความรักมีความรู้สึกที่ดีกับคุณนะณเวลานี้ เขาค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกดีกับคุณนะคนคนนี้ณเวลานี้เขามีความคิดถึงคุณเลยนะคนคนนี้คนที่หันหลังให้คุณไปคนที่ตัดจบกับคุณไปไปมีมือที่สามนะ ว่าเวลานี้เขารู้สึกคิดถึงคุณนะ มาขยายไพ่กันอีกนะ เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณนะเวลานี้คนที่ทิ้งคุณไปหันหลังให้คุณไป เขาคิดถึงคุณนะเวลานี้คนคนนี้ เขารู้สึกคิดถึงคุณ ที่ผ่านมาเหมือนเขาทำผิดลงไปกับคุณนะ เขาพร้อมที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณ เข้าใจเขา คุณสองคนได้ขัดแย้งกันนะที่ผ่านมา คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งคุณเป็นผู้หญิงที่สวยคุณเป็นผู้หญิงที่มีออร่ามากๆนะ เขาจะกลับมาหาคุณนะคนคนนี้คนที่ทิ้งคุณไป เขารู้สึกเสียดายคุณนะเวลานี้ คนที่ไม่มีความ จริงใจกับคุณตั้งแต่แรก แต่ณเวลานี้เขาคิดได้นะเขาคิดอยากจะกลับมาหาคุณนะคนคนนี้เขาอยากจะกลับมาหาคุณ คนที่ไม่เคยมีความจริงใจกับคุณคนคนนี้ โชคชะตา Wheel of Fortune นำพาคุณสองคนมาเจอกันอีกนะ เขาคิดถึงคุณก็คิดถึงความดีของคุณนะคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นผู้หญิงที่สวยคุณเป็นผู้หญิงที่มีออร่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความพร้อมทุกสิ่งอย่างคุณเป็นผู้หญิงที่สวยคุณ เขาจะกลับมาหาคุณนะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณ ที่ผ่านมาคุณสองคนมีการทะเลาะกันนะ แต่เวลานี้เขาคิดถึงความดีของคุณคิดถึงความเก่งของคุณนะ คนที่ตัดจบกับคุณไปเขาจะกลับมาคืนดีกับคุณอย่างแน่นอนนะ